ทำไงต่ออีกโอ้หยิบขึ้นมาวันหนึ่งได้กี่ทำได้กี่เส้นครับ
วันนั้นทำได้เยอะสุดเท่าไหร่ 300ต้น
วันที่พ่อ ไม่ใช่วันที่พ่อไปอบรมได้300อัน
โอ้โห
300ต้น
เยอะมาก วันนี้จะได้กี่ต้นเนาะวันนี้นี่
อะไร
สวัสดีครับผมทำอะไรกันครับ
กำลังทำพิธี
ชีวันทำอะไรครับ
ซ่อมผักแป้น
ส้มผักแป้นนะครับผมผักแป้นหรือผักกุยช่ายนะครับผม มีเด็กๆมาช่วยนะครับผมวันนี้ โอ้ทำงานเป็นทีมนะครับวันนี้ ทำเป็นไหมครับคนสวย
ค่ะ
ค่ะ เขาเรียกว่าทำอะไรครับ ทำวันนี้เขาเรียกว่าทำอะไร
สมัครเป็นค่ะ
สมองเป็นเคยทำไหมครับ
ค่ะ
ค่ะนี่คืออะไร
เป็นค่ะเขาช่วยแม่ทำทุกครั้ง
เหรอโอ้โห หนุ่มน้อยนี่ก็เก่งมากเลยครับหนุ่มน้อยนี่ ทำเป็นไหมเนาะคนตัวเล็กๆนี่
ไหนลองทำให้ดูหน่อยสิคะ
ทำไงครับดึงขึ้นมาแล้ว ทำไงต่ออีกโอ้หยิบขึ้นมาวันหนึ่งได้กี่ทำได้กี่เส้นครับ
วันนั้นทำได้เยอะสุดเท่าไหร่
วันที่พ่อ
300ต้น
ไม่ใช่วันที่พ่อไปอบรมได้300อัน
โอ้โห
300ต้น
เยอะมาก วันนี้จะได้กี่ต้นเนาะวันนี้นี่
หลายๆกรัมแล้วครับ
ทำการซ่อมผักแป้นนะครับผม หรือผักกุยช่ายนะครับ
ผักหน้าร้อนใบเหี่ยวเยอะ
ผักหน้าร้อนเราจะ เอาไปส่งแม่ค้านะครับ ส่งแม่ค้า นี่เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่สวยงามเลยครับผม เราก็จะแกะลอก ดึงใบที่
แม่
แห้ง
แม่เคยพูดแบบนี้
เหลือง
ฉันใจ
และที่ ไม่สวยออกนะครับผมเขาก็จะเหลือแบบสวยๆแบบนี้
ลูกดังเป็นมาฉันใช้
แต่ว่าเวลาแกะส่งแล้วเราจะไม่ล้างนะครับถ้าล้างมันจะทำให้
เอเลี่ยนตา
ผักของเรามันเน่านะครับผม
หรือยูนิคอร์น
จะทำให้ผักเราเน่านะครับนี่ผักกุยช่ายที่ เลาะออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีลูกสาวคนสวยมาช่วย พร้อมกับ หนุ่มหล่อคนนี้ เก่งจังเลย
เอามาโชว์ซิได้เยอะยังครับ
วันนี้ทำได้กี่ต้นแล้วครับ
แม่ แม่
นี่ของแม่จี
โอ้ทำเป็นนะครับเนี่ย
แม่
ครับ
อา
อะไรครับ
เอาผักเป็นจีเอาไม่
แสง
เอารวมกับของแม่ทำไม
เอาก็จะได้ใส่ด้วยกัน
เอาที่จะนับอยู่ไว้ที่ไหนเนี่
อ๋อเอานี่
โอ
ย
นี่นี่นี่อันนี้อัน้นี้อันนี้
ย
จะนับโชว์เหรอ
เป็นอะไรคนนี้
จะนับโชว์ว่าได้กี่อัน
คนนี้ได้กี่ต้นแล้วครับคนนี้
แม่
ได้กี่ต้น
กินจะเอาให้ครบ100 ต้น
เอาให้ครบ 100 ต้นได้5
ได้ฮะ
คนนี้ได้กี่ต้นแล้วครับ
ต้นแล้วครับ
ไม่รู้ค่ะ
ธุรกิจครอบครัวนะครับเย็นวันนี้ ตัดผักแป้นส่งแม่ค้าแล้วก็มาทำการ ลอกเลาะดึงใบเหี่ยวที่เฉาออกนะครับผมแบบนี้นะครับ เมื่อลอกเสร็จมันก็จะสวยงามเหมือน ผักหน้าฝนหรือหน้าหนาวเลยครับแต่ว่าหน้าแล้งมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีใบแก่ๆ แห้งๆเต็มเลยครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆถึงแม้เราจะมีน้ำลดนะครับผมแต่เป็นพืชที่ ไร้ศัตรูพืชนะครับ <laughs> ไม่มีแมลงชนิดไหนกล้ากินผักแป้นนะครับ ไม่ว่าจะปลูกกะหล่ำปีปลูกมะเขือปลูกอะไรจะโดนหนอนแทะแมลงกินตลอดครับแต่ว่าผักแป้นเรา คงกระพันอยู่อย่างสวยงาม เพราะว่า
เอาเดี๋ยวอยู่ได้ตลอด
รสชาติเขามีลักษณะเด่น
ตลอดกาลเลย
ค่ะวันนี้ก็ได้
นะครับรสชาติเขา
เสียง
ใช่ไหม
เสียง
เมนูที่ทุกท่าน ทุกคนได้เห็นเป็นประจำก็คือ อะไรนะครับกินกับ ผัดไทยนะครับผมมันจะเข้ากันมาก ทานกับผัดไทย
ได้ 20 อันนะ
แล้วก็
อันนี้รองเท้าใครอ่ะ เอาใส่อ่ะ
อะไรนะไปทอดนะ
รองเท้าจีหาย
เป็นกุยช่าย
แม่รองเท้าจีหายไปไหนอ่ะ
กุยช่ายทอดกุยช่ายนึ่งนะครับผม ผักแป้นหรือผักกุยช่ายนะครับเมื่อเราทำเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สิ่งที่เราคัดออกนะครับ ทำตอนกลางวันไม่ได้เพราะว่าร้อนร้อนมากๆเราต้องทำตอน กลางคืนนะครับผม ตอนกลางคืนตอนหัวค่ำ จะมีเด็กๆมาช่วยแบบนี้ นี่ เขาบอกว่าจะทำได้ถึง100 ต้นนะครับวันนี้จะถึงไหมครับวันนี้นะ จีบอน
ครับ
ถึง
ครับสะดวก
วางไว้ก็ได้ครับอันที่ทำเสร็จแล้วนะดึงอันเหลืองๆเสร็จวางไว้ ส่วนคนนี้นี่มืออาชีพแล้วครับทั้งหาวนอนง่วงนอนแล้ว
เอาถ้าจีวางไว้จีจะจำได้ไหมเราว่าจี ทำได้กี่อันน่ะ
ก็นับไว้สิครับแล้วก็วางไว้ นับ
ได้24อัน
20แล้วก็วางไว้24วางไว้
24เดี๋ยวแม่จำช่วยเดี๋ยวแม่จำช่วย24แล้วจีก็นับต่อ25อย่างงี้ไง
แล้วค่อยบวกเพิ่ม
แต่อันนี้มันก็วางไว้ก่อน
วางไว้ครับ มาช่วยครับพักจากหน้าจอมาช่วยทำงานหาเงิน
25อันแล้ว
ไปโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวไม่มีเงินไปซื้อขนม
แม่จีได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
24
ซื้อชุดไปโรงเรียน คนนี้ก็เหมือนกันยิ่งโตยิ่งใช้เงิน ต้องหาเงินช่วยกันเข้าใจไหมคะ เลาะผักแป้นนะครับวันนี้ภารกิจของเรา เลาะเสร็จก็จะสวยงามแบบนี้ ไปกัดกินกับผัดไทย ดังกรอบๆอร่อยแน่นอนครับ
แม่ได้ 18
ผักกุยช่ายเป็นพันธุ์ใหญ่นะไม่เหมือนผักแป้น พันธุ์เล็กของเราทั่วไปนะครับจะเป็นผักกุยช่ายพันธุ์ใหญ่